สบายดีปะลูกสบายดีพี่น้อง
อิหยังข่าว สำบายดีพี่น้องโอ้ยเขาหากับปิดเพลงเบาหูเด้
พอๆกันคือเก่าพี่น้องตอนแรงๆตอนเด็กก็ สิก้อยจิรอพี่น้องพาไปอาบน้ำป่ะ อาบน้ำเนาะอาบน้ำ ดิ้นน้ำดิ้นน้ำดิ้นน้ำ
ก็ไอ้จิหล่อตอนแรกพี่น้องตอนเฮาไปพูดเฮาก็บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย ไปหาเฮ็ดพร้อม เฮ็ดก็ได้พอได้แกงจิหล่อก็ได้พอได้ก้อยแรง ก้อยใส่หมักถั่วพี่น้องเอ้ยขัวแล้วแล้วก็มา ผักก้อยเลยพี่น้อง ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้อง ผักที่มันหมุนซอยหมักถั่วบางๆโอ้ยฮ้อนเลยพี่น้อง เขาเจ้าฮักกับปิดเพลงจนเหือแตกเหือเต้นเฮานะ เฮาบ่ได้ม่วนนำเขาเจ้าได้ เขาเจ้าม่วนเองเขาเจ้า เฮือนใกล้ๆกันเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเปิดเพลงเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ละมื้อ เฮาก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกพี่น้อง ม่วนไผม่วนมัน ลางเทื่อเขาเจ้าก็เปิดแต่ตี 1ตี 2ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปก็ได้ ทั้งยากแน่ทั้งเขาเปิดเพลงแน่จักสิสร้างสารพัด ยากเลยคันพัวไปทางหนึ่งแล้วก็แล้ว ซอยหมักถั่วนี่สิซอยบางๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก้อยกิน 2-3 เทื่อเลย เนี่ยเขาก็สิใส่กับจิหล่อไปเลย แล้วเขาก็ เพราะว่าคั่นมะนาวน้ำเลยได้พี่น้อง ผักมันมุนแล้วก็บีบมะนาวหัวแล้วก็คั่นมะนาว มันจังสิได้หอมมะนาว ไปอาบน้ำให้ลูกสาวลูกชาย ลูกสาวน่ะไปเล่นยังบ่ทันมาอยู่กับลูกชายกุ๊ก อ้าวโอ้ยจะมาหอนเนี่ยนี่พ้นสิมาบ่เนาะ ตายเลยพี่น้องเอ้ย คนอ้วนนี่มักหอนแนวนี้เนาะ อยากกินนมข่อยเบิ่งคนนะ
ตึง
จะตีเม็ดหายแล้ว
ตึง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 
เฮ้ย
อาบน้ำก่อน
คนบ่ได้กินนมแต่บ่ายพุ่นแต่หิวหรอวะ ป้อนข้าวมันก็บ่แล้วนมเนาะพี่น้องเด็กน้อยมันบ่ทันได้พอออกนม สิให้เฮียนให้มันกินข้าวสิเอามันออกนมแต่ยังน้อยวะ 9 เดือนไป เขามันก็กินอยู่มาหาบ่แล้วนม ทั้งไหทั้งอาทั้งหัวไปกี่สั่ง อะคุยสมาหอนแท้นี่นะบ่เหือย่อยออกป้านว่าน้ำออกบ่ ตาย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  อีแม่ฮ้อนเด้บักข้าวเอ้ย ไปเปิดพัดลมมาให้อีแม่แน่ ไปไว้ให้พ่อไปเปิดพัดลมมาให้แน่ จะมันเปิดดังอันรถไฟบอบลูกเพิ่นนะกะ ขับเบิดเฮือน เอาลงไหมเฮ้ยมาเขาโทรศัพท์ ใส่ลายเติบอยู่บ่เนาะ เขาก็สิปรุงตามใจใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาใส่แป้งนัว ถ้ามีหอมก็ซอยหอมใส่แต่เฮาบ่มีมื้อนี้พี่น้อง วาดทุ่มก้อยหมักถั่วน้ำแล้วคะเนี่ย โอเคแหละ ใส่สำเฮาหมักพี่น้องเอ้ยหมักถั่ว ข้าแต่หาเห็ดคุดจิหล่อเลยบ่ได้หลายปานใด ป้าโถูอากาศยังสมากระดอกกระเดียแท้อัน เอ้าแท้
มามาตีนึง
ๆแล้ว สิก้อยเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เป็นนัวลงไปเรียบร้อย ใส่ข้าวคั่วก่อน สองบ่วงอันนี้ หมักพริกผง พริกผงบ่วงครึ่งพี่น้องมันสิเผ็ดโพด น้ำปลา อันนี้ปลาร้าเหยาะไปหน่อยหนึ่งเด้อ นี่ ถ้าผู้ใดอันโอ้ยแนวถุงมือเขากะ ถุงมือเขากะเปื้อนแล้ว เปื้อนแล้วค่ะพี่น้องเปื้อนแล้วค่ะ เขาก็ขลุ่นเอา เขาใส่ถ้ามีถุงมือมันสิสะดวกกว่านะพี่น้องมันขยำขยำเลย จะจองนี่ก็ได้คือกัน กำลังสิให้พ่อมาถ่ายคลิปให้ลูกผัดไห้นำเข้าไปอีก แล้วอันกลับไปหาลูกอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าเขามีหอมก็สิใส่หอมเป็นต้นหอมแล้วก็ อะไรก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แซ่บเลยบ่ซีมมึงเอามือหยิบเลย บ่เข้มพอดีแหละ เต็มถ้วย ที่หลอกเกือบ100ตัว อันนี้คือสมพักสมเพชร ผมเลย หยุดก่อนค่ะ แต่หายกับพ่อ
มาพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องเลย
โอ้ย
กินข้าวแรงพี่น้อง สมเห็ดปวก
เขาจะเอาหายนำพี่น้อง
ก้อยจิรอ
มา อย่างแซ่บผมเฮ็ดกับ สม
สบายดีพี่น้องโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ เป็นนั่นแหละตื่นเช้ามากอะ
นั่นเด้
ยาก
จี๊ดจี๊ดอีแหละ
อย่าเฟ้อ ฮะอย่านอนบ่ ฮะ
นอนนะนอนตอนขับไปกุจิรอมาก็นอน แต่ประเดี๋ยวไร เข้ม <laughs> โดดคืออันโดดประเดี๋ยวความ มันผสมอ่ะ ไม่จะหายนี่
มีแต่ใจ
ไอ้ผู้วินกับไปเล่นไอ้ลินกับไปเล่น
อืม
ไอรินเนี่ยไปเล่นน้ำน้องบอส ผู้วิ่งบ่จักหมองไป มักถั่วหน่อยพูดป่ะ ตรงเฮ็ดอะ
เออเจ็บปะ
การมักผีรอน้ำหน่อย
อืม
บ่ต้องมาเป่าใส่ปูดปูด คนเป็นตาสั่ง บ่ได้ใจทั้งห้องทั้งไห นมกับบ่เห็นกินนะ อืม จี๊ดเลย กลับมาผิด ช่วง
มึงมันไอ้เนี่ยครับ ไอ้หยด
พี่น้องก็อยู่บ่เห็นดอกไม้ทิน เอาแขวขาบเอาของเล่น ดื้อดื้อพี่น้องเลย ฮัมเห็ดตะวันนะฮัม มาติน เห็ดตะวันไง ตะวันไง ไว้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 พอไว้ไว้ หาแม่พี่มาลูกมา หาแม่พี่มาลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จังถึงไปหาพ่ออยู่
ให้ ขี้ดื้อนั่น ขี้ดื้อนั่น
กินบ่หมักผิก
อืม
อาปาก อาปาก
<coughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อาปาก
พบกันคลิปหน้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำห้ลายๆนะ
สบายดีเด อป้าลุงอาทุเนี้ยป้าลุงเนี่ยตาหวานใส่
อย่างนี้
ให้ตาหวานเผ็ดปากจุ่น
<laughs> บ๊ายบาย